สวัสดีค่ะคุณปาปลาหน้าเป๊ะนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องเรียนกิมจิกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราชวนชิมกันเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ทุกคนก็เห็นไหมอยู่ในเสื้อผ้ากันเปื้อนแบบนี้ พี่เปาเรามาทำอะไรกัน
อะไรนะคะ
เรามาทำอะไรกันคะ
มาทำกิมจิ
เลิศเนาะ ดูนะคะ พร้อมหรือยังคะที่จะทำกิมจิ เดี๋ยวเราไปดูคุณครูด้านโน้นกันค่ะ
โอเคทุกท่านนะครับ โอเคผมจะแนะนำนะครับอาจารย์เกาหลีนะครับคนเกาหลีเลยจุดเด่นนะครับ อาจารย์นี้นะครับจะสอนให้นะครับวิธีการทำกิมจิได้อย่างไรนะครับฟัง อธิบายก่อนนะครับแล้วก็ทำประสบการณ์กิมจิเองนะครับโอเคผมแนะนำนะครับเรื่องให้ครับ
네, 안녕하세요.
สวัสดี
อานาเซโย
김치랜드에 온 걸 환영합니다.
ยินดีต้อนรับสู่
เป็นคุณครูสอนกิมจินะคะ
กิมจิ แลนด์กิมจิสกูลครับ
네, 오늘은 제가 여러분을 위해서 김치 만드는 방법을 소개하겠습니다.
วันนี้เพื่อครอบครัวทุกท่านแล้วจะแนะนำให้ทำประสบการณ์กิมจิได้อย่างไรครับ
네, 김치를 만들기 전에 여러분을 위해서 인삼차를 준비했습니다.
ทำกิมจิประสบการณ์ก่อนนะครับผมเตรียมคิวมาแล้วครับ โอเค อันนี้อะไรนะครับ หมู
ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
อันนี้ชาสมเกาหลี
กิน
ดื่มชาสมเกาหลีก่อน
ถ้าดื่ม
ดื่มชาโสมเกาหลีก่อนนะคะ
เชียร์
เขาให้กินเขาให้กิน
โอเคครับเมื่อสมัยโบราณครับผู้เกาหลีทำกิมจิไม่ได้แต่งงานก็ไม่ได้
อร่อย
แล้วเมื่อสมัยโบราณคนเกาหลีคือผัวใหญ่ครับเลยเวลาทำกิมจิก่อนอาบน้ำก่อนใส่ชุดเสื้อชุดใหม่แล้วก็
พี่เด้ หวานอร่อย
กินชาสมก่อนแล้วก็ทำกิมจิแล้วกิมจิอร่อยอร่อยนะครับแล้วก็กิมจินี่ก็ให้มาละตกได้ครับ
ขออีกได้ไหม
จริงครับเพราะว่าเมื่อสมัยโบราณกิมจิทำเสร็จแล้วใส่ปังใต้ดินแล้วก็
เหลือทำไม
ดึงไว้ประมาณ50 ปี 60 ปี แล้วมาละตกได้เลยครับ
네, 오늘 소개할 김치는 이 배추김치입니다.
วันนี้จะแนะนำกิมจิว่า กิมจิผักกาดขาวครับ
네, 저희는 강원도 고령지 배추를 사용합니다.
เราใช้ ผักกาดขาวมาจากจังหวัดกาญจน์เราชอบนี่มาจากจังหวัดกาญจน์เหมือนกันเลยใช่ไหมครับเพราะว่าที่จังหวัดกาญจน์มีภูเขา
โอเคค่ะเดี๋ยวหลังจากถ้าทำเสร็จแล้วจะมาให้เพื่อนดูนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ
มากเลย แล้ว ที่ภูเขา